สิบหก นะคะ โจทย์ถามว่า พี คิว อาร์ เอส เนี่ย สมมุติว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลม โดยที่ P กับ R เนี่ย เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ทีนี้ความยาวด้าน พี คิว อาร์ เอส พี คิว คิว อาร์ แล้วก็ อาร์ เอส นะคะ เท่ากับ หกสิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบสอง ตามลำดับ แล้วจงหาความยาวของด้าน เอส พี โอเคนะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ทดลองวาดภาพออกมาก่อนเนาะ วาดวงกลมมาก่อนจะได้ดูง่ายนะคะ จากนั้นนะคะ โจทย์เนี่ยบอกว่าตัวของ พี อาร์ นะคะ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเราก็ อ่ะ ลากมากรณีนี้นะคะ ได้ว่าอันนี้เป็นสมมุติจุดศูนย์กลางคือจุด O เนาะ นี่ก็เป็น พี อาร์ โดยที่ส่วนของสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือ พี คิว อาร์ เอส เป็นสี่เหลี่ยมที่เขาก็ไม่ได้ระบุเนาะว่าเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้นะคะ พอเราได้ พี คิว อาร์ เอส ออกมาเรียบร้อยนะคะ โจทย์เนี่ยระบุอีกนะคะว่า พี คิว เนี่ยยาว หกสิบ คิว อาร์ ยาว ยี่สิบห้า แล้วก็ อาร์ เอส นะคะ ยาว ห้าสิบสอง โจทย์ให้หาความยาวของด้านนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้เนาะ ทีนี้นะคะ ให้น้องๆจำไว้เลยว่า สามเหลี่ยมที่มีครึ่งวงกลมล้อมรอบ มุมที่อยู่ในครึ่งวงกลมจะเป็น เก้าสิบ องศา สามเหลี่ยมนะคะ ที่มันมีอ่ะอย่างกรณีนี้นะคะ พิจารณาที่สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ดูสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เนาะนะคะ มันมีครึ่งวงกลมล้อมรอบมันอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ มุมที่อยู่ภายในก็คือมุมตรงนี้นะคะ จะเป็นมุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศา ตรงนี้บอกว่านะคะ มุม พี คิว อาร์ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา ในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าดูที่ตัวของสามเหลี่ยม พี เอส อาร์ ก็จะได้ว่ามุม พี เอส อาร์ เนี่ยมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศาเหมือนกันนะคะ ก็คือมุมตรงนี้เป็นมุมฉาก พอเราได้แบบนี้ออกมาเนาะเราก็ใช้พีทาโกรัสมาจับเลยนะคะใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัส ที่สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ก่อนเลย ก็จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมนะคะด้านตรงข้ามก็คือด้าน พี อาร์ กำลังสองก็ต้องมีค่าเท่ากับด้าน พี คิว กำลังสองบวกด้วย คิว อาร์ กำลังสองทำการแทนค่าลงไปเนาะมันก็คือหกสิบกำลังสองบวกด้วยยี่สิบห้ากำลังสอง ก็แก้ออกมานะคะ พี อาร์ ตัวเดียวก็จะได้เป็น หกสิบกำลังสอง สามพันหกร้อย บวกด้วยยี่สิบห้ากำลังสองนะคะ หกร้อยยี่สิบห้า รวมกันเป็น square root สี่สองสองห้า ถอด root ออกมาก็คือได้ค่าเท่ากับ สามสิบห้า ที่เราได้แล้วว่า พี อาร์ เนี่ยนะคะมันคือ อ๋อไม่ใช่สามสิบห้า หกสิบห้านะคะ เขียนผิดนะ อ่ะเราได้ความยาวด้าน พี อาร์ มาคือตรงนี้มีค่าเท่ากับหกสิบห้าเราก็ไปหาด้าน พี เอส ได้นะคะโดยคราวนี้เราก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเหมือนเดิมแต่ว่าไปดูที่สามเหลี่ยม พี เอส อาร์ แทน พี เอส อาร์ ก็จะได้ว่า พี อาร์ กำลังสองก็ต้องมีค่าเท่ากับ พี เอส กำลังสองบวกด้วย เอส อาร์ กำลังสอง อ่ะ โดยที่ตัวของ พี อาร์ เรารู้แล้วว่ามันคือหกสิบห้ากำลังสองก็คือ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า บวกด้วย พี เอส กำลังสองคือสิ่งที่เราต้องการหานะคะ เอส อาร์ กำลังสองนะคะ เอส อาร์ โจทย์ให้มาเป็น ห้าสิบสอง แทนค่าออกมานะคะ พี เอส เนี่ยมันก็คือ square root สี่สองสองห้านะคะลบด้วย ตัวของห้าสิบสองกำลังสองทีนี้ห้าสิบสองกำลังสองมันคือ สองพันเจ็ดร้อยสี่ นะคะพอลบกันออกมาก็จะได้ เป็น square root หนึ่งห้าสองหนึ่งถอด root ออกมานะคะก็คือ สามสิบเก้าฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ พี เอส เนาะเขาให้หาความยาวด้าน พี เอส หรือ เอส พี นะคะก็ตอบตามจอจานนะคะเท่ากับสามสิบเก้าหน่วย คือถ้าเขาไม่ได้กำหนดอ่าเป็น เขาเรียกว่าไม่ได้กำหนดหน่วยมาให้เราก็ตอบธรรมดานะคะปกติเราก็จะเขียนเป็นอย่างจะเป็นเซนติเมตรมิลลิเมตรอะไรพวกนี้
HighSpeed Math Center เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ